นอกบ้าน
สวัสดีสวีดัสกลางทงกลางท่าพี่น้องครับมาตุ่มมาโฮมกันหยังอยู่หนองน้ำนี่จะได้คือหลายแต่จะได้มื้อนี่เป็นจังไดเด่นใส่ไรแหนะ
มาตึกเป็ด
โอ
มาไล่เป็ดได้เลยพูดแล้วกิน
้ย กลางเต้นบ้านงานแล้วพี่น้องว่าสิมาลงแหอยู่หนองว่าสันว่า เออเอา
เอ้ามันเหี้ยคือ
ใส่ล่ะแหจะได้มาคือใหญ่เถอะ
มันดัง
นี่บ่แหบ้านปลาซิวนั่นโอ้
นี่อะไรเงี้ยมันไปเที่ยวเลย
มันดังอันนั้นบ่ดังอันปูบกัน
เออ
โอ้ยมันบ่แม่นเด้อ
เฮียจ้าเหรียญเว้ย
พุ่นน่ะ
นี่เฮียจ้าเหรียญนั่น
ล้มหมดอันหัวพุ่นตัวนี้
นี่แหล้วมันจังได้ตัวละโล
โอ้ย
ที่อึ้งพักเกหลัง
พอแล้วปลามันปลาตัวใหญ่ซ้ำไหนปลา
แล้วพ่อว่าทึกเที่ยวเดียวเที่ยวสองทึกก็ได้ครับ
นี่น้องแม่ น้องซ้ำนี่คือสิแหใหญ่แต่ซะนี่
ตีนที่กัดไปงุ่มแต่ตีนตีนตีนแล้วก็ตีนงุ่ม
พี่น้องหนึงพี่น้อง อยู่ใต้พี่
ของน้องจะมันปีหลังมันแนวค่าคือ
น้องในว่าสิสูบน้อง ว่าสิสูบใส่งานมืองานนะครับพี่น้องนะครับวันที่แปดเมษาแต่ว่าสิ
เพราะว่าทึกเราฟ้องทึกบ่ได้มันหยุ่งเลยที่
สิสูบน้องนี่ประมาณวันที่ห้าที่หกนี่ละ
หยุ่ง
นะครับ
เฮ้
เมื่อนี้เพิ่นว่าอยากมาเบิ่งว่ามันมีป่าบ่ นะครับอยู่หนอง อยู่หน้านี่ละ
ว่าน้อง
โอ้ปิวปิว
มันเนี่ยอยู่ไม่ได้
เพราะว่า
โอ้ยเฮ็ด
อยากมาเล่นน้ำน้ำพี่น้องมันแดด
เฮ็ดน้องตาปลาเลี้ยงก็นั่นแล้วตึกแบบที่เราเอามากินน่ะนะ
บาดนี้ กลางเต็นท์กลางหยังเลี้ยวก็เลยส่วนทีมงานลงมา มากินป่าอยู่อยู่หนองว่าสันจักสิได้บ่ได้พี่น้องเอ้าคลิปนี้มาเบิ่งน้ำกันสิได้บ่แหก็ เอามาพูละด่างอยู่ดอกปุ่นด่างหนึงปุ่นพญาต้นเรากำลังจอบอยู่ปุ่น
แล้วนี่มันขึ้นมาแล้วแม่แม่ตีทำแม่หนาแม่นั่นน่ะ
เป็ดนะบ่
มาซ้อมมันน่ะ
บ่ได้ปลาเอาเป็ดไปยังเข้าไปลาบ เป็ดอยู่นี่สามตัวสี่ตัวบ่ได้นี่ มีทางเดียวแล้วฮือนี่แล้วนี่
ตัวใหญ่เนี่ยมันก็ตัวน้อยเนี่ย
เอาแหโปก
ความต่อไหมความต่อ นั่นนั่นต่อนั่น
บ่ได้ขาด
เบิดยางก็บ่เกินท่อขาดอกสามมันสั่นนี่
บ่
นี่แหละความ
มันท่อพี่แข้งนี่
ปลายฟักเกษตรและไล่มันเข่าข้างล่างมันเข่า
เออเอาเบิ่งดูสัน
โอ้ยแหดังยาวลง
เอาลงโลดเถื่อมันได้ปลาน้อยใหญ่ <laughs> เอาเดือกแตกวะ
เป็นยังไงครับวะ
โอ้ย โมแมนเด้อเอาไหมเอาไหมอยากอายคน
โปกเอาไหม
ขาด
โปกเอา
โอ้ปญญาตายขาดเอาไหม
มันอันคลองเว้ย
โปกเอา
เอาอย่าง
เออ
แต่มันกินนั่น
ตัวกูลงน้ำได้บ่ดิ
นี่เฮ็ดคือปัญญาตนนี่
ฉันบ่ตื่นเต้นกูบ่ลงนิดดี
เออ
แม่น
คำมันบึ้มบึ้มบั่มบั่มจังแม่นบ่
โอ้ย
แต่เรื่องอะไรเอาได้แม่นบ่
ดังไฟรัดละทั้งผลพี่น้องป้าบ่ท่านใดอยู่ดังไฟรัดละทั้งหมด เอาแม่ผู้เจ้าของแหแม่
อืม
คือดังอยู่สูงเด้อ
โอ้ยมันจะหัวบัวปุดไปปุดมาแน่ว่ามันหัวป่ามันบ่แม่นบาดแล้ว
โอ้ยจะทำดาวไม้สะไฟบักตู้เแล้วคนก็ยังว่า เนี่ยมึงนำ
ที่ไล่ปลาใหญ่ออกมาจะ
นี่นี่นี่เฮ้ยยังก็ก็เจ้าเอิ้นพัก
นั่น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 
นั่นนั่นนั่นบินไปแล้วพุ่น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 ว่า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 
เขาได้บ้านกัก
ทุกอย่าง
ไปเคาะแน่บ้านนี่
พักกระเจน
เออพักเกษตรนี่ขึ้นในได้การอยู่นี่โอ้ยเศร้าสมัย
คือเก่า
เศร้าสมัยเศร้าซะอยากอายคน
พกคือพกเอา
บ่มานอนแปดมอน
มันตึกบ่แตกเด้อ
เฮือเอาเฮือเอา เออคะแนนนั้นสิได้คือจัง
ว่าลูกมันเข้าไปอัน
เจ้าของแหเพิ่นยังนั่งเซ้ยอยู่ไปลงไปแม่เจ้าของแหแม่
รุ่นพ่อแขนแล้วก็รอดพูดไม่เท่าน้ำไม่บริษัทแต่คุณได้มังแหอะไรอย่างนี้นะ
โอ้สเตียกความ บ่ออกกล้องอย่างดีว่ะโอ้ยเนาะ
แล้วมันตายแหลงมาปั้นเว้ย
เป่าคำหยาบคายเด้อออกกล้องเด้อนี่เด้อข่อยบ่ตัดเด้อเนี่ย
มันบ่ตัดกับยามันบอกเขามาหากูโลด
เออหยาบคายเด้อ สแต็ก เป็นภาษาอีสานอีกอย่างหนึ่ง
ภาษาอังกฤษครับภาษาสเตคำว่าสแตกภาษาภาษาต่างประเทศครับ
โอ้ยเนาะเว้าไปตัวทีบตัวแดดเลยนะสมญาติสาสี
ภาษาต่างประเทศครับ
ไปแม่ลงไปเหือน้ำเขาไปมานั่งเว้ายังอยู่เนี่ย
โอ้บ่ได้บ่บ่
โอ้ยไงอีหลีผม
โอ้เห็นแต่หัวอยู่
ฮะ แน่ๆๆเฮ็ดแล้วบัดนี้เฮ็ดแล้ว
เห็นแล้วบ่เกลังแล้วเห็นแล้วบ่เกลังแล้ว
เฮ็ดแล้ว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 
นี่ต้นต้นต้นมาพี่เฮ้ย
ใส่ล่ะใส่ล่ะ
ลัดทางไหนวะ
มาไล่เขามาที่หลังเออเอากล้องไปในจูนเถอะนะโอ้ยหลัง
เอาแม่หลวงพี่ลงแม่บัดนี้ บ่คนนะแม่กว้างเอาลงมาหยังไงเอาคนนี่ลงมานี่
บ่ถ้าเบิ่งได้มัน
มามามาตัวพ่อใหญ่อัน ตัวพ่อใหญ่ตายลงน้ำได้บ่ว่าสัตว์แล้ววะ
โอ้รถไถแล้วใส่หางจุกถอยหลังมานี่บอก
สว่างเออ
บ่แม่นได้ฮอดเอียนพุ่นบ่ได้คันสิรุ่นนี่
ไปไปแม่โคเขาบ่มาเว้ยเพิ่นห่อดิน้อง
ทำมันอยู่ในนี่เว้ย
เฮ้ยอย่าเบิ่งให้มันเข้าไปในแหกูจะเอาเบิ่ง เออมันจวดจวดกูลงแท้
เออเตรียมการแล้วแม่นบ่ เอามันจวดลงแถวแต่พ่อใหญ่ตายแล้ววะ
กินหยุดผู้ใดมังหันไง
มันสิตำแหบ่ล่ะ ใส่ส่วนแหฮอดใส่หันไหม ส่วนทั้งนั้น
ยกลูกกลางเลย
คอยว่าได้ฮื้อ ฮื้อขึ้นสิใกล้กว่าเนาะ
อย่าพี่พี่พี่
คนเอาขึ้นไปเด้อคันเอารถไถ
เออ เอาเบิ่งลัดเบิ่ง
อย่าเข้าไปอย่าเข้าไปข้างในพุ่น
โอ้ยเนาะขึ้นมาแล้วเอาละบาดนี่ นั่นเห็นบ่มันต่ำแล้วพ่อใหญ่ต้นมาพี่พ่อใหญ่ต้น ต่ำแล้วต่ำแล้ว
โอ้เพิ่นมาคือ
โอ้ยว่างกล้องปั๊บเขาปั๊บเลยเนาะ
โอ้ยจะแม่นั่นไปหอดหรอก
ตุ้มแหตุ้มแหตุ้มแห
ไป
นั่นล่ะขั้นๆแน่นั่น
ออกแล้วก็ออกแล้วสีบ่ได้กิน
มันแดดว่างหันกล้องข่อยฮ้อนข่อยเลยตัดกล้องซะก่อนพี่น้องเอ้ย
ออกแล้ว
จวดโลด โอ้ยว่ะนั่นโอ้ย
ออกแล้วฝากว่ามันออก
มันเป็นไฟจัดๆแล้วได้ว่างหัน
ตีนบ่จิกไว้
พี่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 สายแหอยู่ตั้งพี่อีกพี่
ออกบ่เท่านั้น
ออกอยู่บ่เว้ย
โอ้ยแหทอนหีเขาดิ
อ้าวบาด
ตำแล้วตีกลับยังไงเนาะ
พี่พี่มันสิกลับเขามาตั้งข่อยพี่เด้อนี่
มันมีอยู่ในนี่น่ะมันไม่แหเลย
ตำแล้วมันจับเขาไป
แหห่าง
บ่แม่น
ออกโอ้ยออกแล้ว บ่คอซ้ำแขนบ่ได้อยู่ได้
บ่มันฟูดฟูดฟูดอยู่ว่าหันเนาะ
อยู่แต่ว่ากิน มันมีเกียร์มันน้อยนึง
คุยนี่
ผู้เดียวเว้ย
โอ้ยมันจวดว่าหันไหมพอจะตายแลนขนาดเลยนั่นเห็นว่าตัวแล้วลงได้อีหลีบาด <laughs> ตัวแล้วลงได้อีหลีบาดเนี่ยเอา
คือตีนออกไปไกล
เอาตีมันบ่
โอ้ยเป็นจะได้นอบาทเป็นจะได้กินบ่นอบาท
ครับเป็นเขียวไม่เขียวเขาว่ามีแต่ปลาครับปลานี่กับปลาตะเพียนนั่น
ลงไปกับบ่ได้กล้องมันห่อนแดด
บ่มีพ่อโตซุ่ม
คือมิดละบาทนี่โอ้ยกี่ตัวบ่จะตายลงน้ำมาซื้อดอกกุ้ย ปลากี่ตัวแนวนี่
ปลานั่น
เสด็จตายไป
โลปลาเนี่ยบักจานน้องนี่
บ่อยู่ซ้ำ
ไปหน้า
เฮียแล้วเฮียแล้วปลาตัวนี้
ปลาซ้ำ
เฮือไม่เฮือสั่นโอ้ยข้าดอกตัวบ่จะตายลงน้ำได้ละละ
ลุกขึ้นแม่ว่ะ
ว่ากูขึ้นมา
ตัวกูขึ้นแน่สูปฏิบัตินี่ เออ เออนั่นนี่นั่นนี่นั่นนี่นั่นนั่นนั่น อยู่บ่ล่ะ
ปลาอัน
วันนี้
ฮะ โอ้ยปลานิ่นนะมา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 
มีแต่รุ่นนี้ละ
โอ้ยมันฆ่าอยู่หัน
โอ้ยปลาตัวนี้
ตัวนี้ละไฟจดจวดว่าหันนั่น
มึงดูตัวมันข่าย
โอ้ย
โอ้ยข้าห้อยกินบักโจ้ยคะแนน
หัวมันฆ่าแล้วพญาตายเขาบอกคือตัวเจ้าดอกพญาตายได้อยู่ดอก
มันมาปล่อย
แต่เป็นปลานิ่นในซื้อว่าเป็นปลาใน
ตอนเฮามาตอนมันไปเอาน้ำตอนเฮาสูบ
พี่รถ
มามาเอาขึ้นมาสั่นตัวเดียวนั่นละ อุ้ยว่าเป็นเกือบโลบ่หัน
โลพี่ก็ติดเอา
โลอย่างเนาะ
ผมมีไม่โต
ได้แล้วตัวได้แล้วปลาตัวนึงน่ะนี่
นี่กูเหยียบไปให้ ไม่ใช่ปลาน่ะมันกูเหยียบบ่ได้
วี่ขึ้นมาพี่วี่ขึ้นมาพี่ ก็จะเอาขึ้นมาเบิดแหนั่น
เป็นได้นี่มันหลุด
สามสามตัวร้อย
เออเอาแหขึ้นมาโหลดยามัน
ชุบแล้วนะ
สามตัวร้อยรุ่นนี้
บ่ออกแล้วโอ้ยออกบ่ได้หัวมันชุบเลย
หัวข้างเงี้ยงเหรอ
ออกรอกแหบ่ไม่ไม่ไม่แหรอกแหบ่
ไฟจวดจวดแล้วไฟอันแหนั่น
ให้กูที่เหยียบไว้
ไฟตีนแหนั่น
เฮ็ดไว้ให้ดีนะ
เฮ้ยไม่มันกิน
เอาบอกเขาบ่ได้ตัวลงดอกได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่บ่ตัวดอก
มันเหยียบเองจังได๋
อืมอย่าไปเองยังได้ โอ้ยขาวจันพานเลยบ่ทำบักย่างงามเลย ปลานิ่นใหญ่ เหงือกแดงงำๆเลย เอานี่
อืม
เกือบโลอยู่ดอกพี่น้อง
ได้อยู่แล้วโล
อืม สีสันงามขนาดเลย อู้ตัวใหญ่นี่ดิ ปิ้งนี่กินเบิดเฮือนเวลากันสิปิ้งกันลาบก็ได้เด้ ลาบก็ได้นี่ลาบเหนียวก็ได้กินหลายคนอยู่นี่
พอมันลึกเขาเผาตัวนี้
โอ้ยเกี่ยวหมดเลย อ่า แหหมานอยู่ดอก
แหมาแหมา
ว่าสิเมื่อมันมันเลย
แหหมานแหหมานอยู่ เจ้าของแหก็โอเคอยู่ดอก น่าซื่นตาบานอยู่ได้แหตัวนึงเอานั่นนั่นนั่น
หามึง
คมเถอะเด้อ จกปากวะนั่น
น้ำมันนี่
เออ เอามาไม่ต้อยต้อยต้อยเอาลงน้ำอีกโอ้ย โอ้ตายตาย แต่ละแนวใส่ปลา
เดี๋ยวแล้วบ่ได้เอาหยังมาบ่
ไปไปใส่ไปใส่เบ็ด
หาแนวมาใส่เนี่ยต้อยเอ้ยแนวใส่มันจะใส่ลูก
ทำมาแล้วก็กล้าไปจับ แม่ไปทางน้องสาวใหญ่นี่ก็
โอ้มันยำมือ นี่โอ้ตายเมียงครับอะไรครับโอ้ย เอาไม้มาห้อยเอาเหงือกมันก็ได้สั่น
เอาอีกไหม
ใส่ได้แนวใส่ข่อย เออกระสอบมาลูกกระสอบมา เออผู้ใดโทรมาเนาะบัดนี้เนาะ อึ้งเบิดแล้วเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอาวางสายแล้ว โอ้ย โทรมาสั่งอึ้งมาจากพี่น้องข่อย เอาเอาออกลูก ไปเลยบัดไป ไปปลาตัวหนึ่งล่ะ <laughs>
อ่าเต็มกระสอบบอกแม่งมานี่
เอาหมานหมานหมาน
ปลาสอบหนึ่ง
ได้ปลาสอบหนึ่ง เออ ใส่ละบักหอยหน่อยบ่หัน
กำลังเขา
จีบักหอยเชอรี่ใหญ่ น้องนี่เป็นจังได สิสูบมืออื่นมือฮื้อนี่ได้นี่ สูบน้ำขึ้นมาไว้พี่ละ โอ้ยพี่บักหอย
น้องอยู่บนเพียงคอ
เอาพอได้กินเที่ยงกินง่าย ว่าได้หลายกะ พอได้ลาบได้เจียวได้ป่น
ไปกูไปขันทางไหนเด้
ขับบ่ซั่นน่ะแม่นเป็ดตายเนาะ ที่แรกที่แรกว่าจะเอาเป็ดแล้วเด้
มันมีแล้วเปรียบมัน
ถ้าเบิ่งคลิปต่อไปพี่น้องว่าสิสูบน้องนี่นะครับนะวันที่ หาที่หกนี่ละสิได้สูบน้องนี่อยู่ นะครับ เอาเครื่องมาตั้งสูบน้ำขึ้นมาไว้น้องทึ่ง นะครับ สูบปลาสูบน้องใส่งานเพิ่น
ไม่ตะกี้เขาการไม่แต่เป็นสิ่งที่เข้าเป็นเบาถึงที่เจ้า
วันที่เจ็ดที่แปด นะครับ
ก็สามารถประกอบ
โอ้อะโอเค คลิปนี้คือจะเอาไว้ซับนี้นะพี่น้องนะครับมาเล่นน้องเล่นหน้านะครับ
นี่นี่คนน้อง
เพิ่นว่ามาเล่นน้ำว่าซั่นนะครับหลังจากที่กางเต็นท์ กางหยังเตรียมงานเตรียมการในเพิ่นแล้วก็เลยมาเล่นน้ำได้ปลาตัวหนึงพี่น้องนะครับปลานิ่นใหญ่ เสียเมื่อลาบกินกันละบาดนี่
เอามาห่อยเด้บ่ได้ <laughs> นี่
เอาจวดจวดจวด
ใน